ชาวราศีพิจิกครับกับดวงชะตาครึ่งเดือนหลังนะฮะของมีนาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเงินงานความรักสุขภาพโชคลาภนะครับแล้วก็ตัวช่วยนะครับมาดูเรื่องแรกครับเรื่องของการเงินนะครับในช่วงนี้มุมดาวการเงินคือดาวพฤหัสครับและโคจรตัวเนี้ยดาวพฤหัสโคจรเรียกว่าเป็น4กับลัคนานะครับเรียกว่าได้ปฐมเกณฑ์เนาะเรียกว่าการเงินมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะหรือว่ามีช่องทางการหาเงินนะฮะหรือว่ามีช่องทางการแก้ปัญหาก็ได้นะครับหรืออย่างครับมันมีช่องทางที่จะจัดการนะครับกับหนี้สินนะครับบางอย่างได้ถ้าสมมติว่าคุณเกิดวิกฤตอะไรเกี่ยวกับการเงินในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าช่วงขวบเดือนนี้อยู่นะมันจะมีวิธีที่จะจัดการปัญหานะครับหรือว่ามีคนมาช่วยก็ได้นะครับบางคนบอกไม่มีใครช่วยหรอกมีแต่ตัวเราช่วยเราเองก็แน่นอนครับมันก็จะมีวิธีที่จะจัดการกับปัญหานั้นๆอย่างใดอย่างหนึ่งแหละนะครับข้อดีอย่างหนึ่งข้อต่อมาฮะมันมีเรียกว่าถ้าใครค้าขายครับในช่วงนี้มันจะมีเรียกว่าการทำการตลาดดีๆครับช่วงนี้เหมาะกับการทำการตลาดนะไม่ว่าจะจัดโปรโมชั่นนะครับหรือว่าทำการตลาดอะไรก็ตามนะฮะมันมีแนวโน้มที่จะทำแล้วสำเร็จทำแล้วได้กำไรนะครับทำแล้วมีโอกาส จะบอกว่ายังไงล่ะมีโอกาสจะได้โชคลาภฟลุกๆนะครับบางทีเป็นลูกค้าสั่งออเดอร์แบบฟลุกๆเข้ามาเลยนะเป็นออเดอร์ที่โอ้โหแบบชื่นใจเลยนะในเดือนนี้แบบรอดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นช่วงที่มีข่าวดีนะครับแล้วก็ลูกค้าเก่าๆเขาก็จะกลับมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับดาวประจำตัวคนราศีพิจิกคือดาวอังคารในช่วงนี้นะฮะดาวอังคารโคจรอยู่ในภพสหชะแสดงว่าช่วงนี้จะเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเยอะหน่อยหรือว่าต้องเจอหรือว่ามีคนมาหานะครับบางคนอาจจะมีการฟอร์มทีมนะครับทำงานเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นบางคนนะครับสหชะยังหมายถึงการเดินทางแสดงว่าจะต้องเดินทางนะครับแต่ว่าโคตรอึดอัดเลยนะถ้ามองนะครับ ดาวประจำตัวคือดาวอังคารโคจรเป็นมหาอุดก็ยังดีนะครับเพียงแต่ว่าอยู่บ้านของดาวเสาร์นะครับดาวประจำตัวอยู่คู่กับดาวศัตรูของตัวเองฉะนั้นมันเหมือนกับมีศัตรูคนในที่ทำงานแหละนะครับอะไรที่เราต้องทำนะครับมันมีคนหมั่นไส้คนอิจฉาคนจับผิดคนตรวจสอบคนพูดในทางที่ไม่ดีเอาเราไปพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นช่วงนี้คุณจะเจอเขาเรียกศัตรูในที่ทำงานบางคนอาจจะไม่เรียกว่าศัตรูแหละแต่ว่าคนที่แบบหน้าหมั่นไส้เหลือเกินเนี่ยนะฮะเขาจะมีบทบาทนะครับช่วงนี้จะออกตัวแรงทำให้เราแบบกังวลพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับต้องระมัดระวังเรื่องของการงานโดยเฉพาะเรื่องคนให้มากๆเพราะว่าไม่ธรรมดานะคนที่เขาหมั่นไส้หรือคุณหมั่นไส้เขาอยู่เนาะมันก็ดีกว่าอาจจะเป็นอริต่อกันหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกันและกันก็ได้นะฮะทีนี้ครับมาดูต่อนะฮะถามว่าไอ้ปัญหาต่างๆนามันจะจบได้หรือเปล่าจบได้ครับมีดวงหนึ่งผู้ใหญ่ช่วยครับสองนะครับในช่วงนี้คุณตัวคุณเองนะมีเสน่ห์พิเศษนะฮะเพราะฉะนั้นพูดคุยหรือโน้มน้าวใจใครก็จะสำเร็จนะครับในช่วงนี้ดาวนะครับเกี่ยวข้องกับดาวพระศุกร์นะฮะโคจรเป็น3กลัคนาก็ได้ปฐมเกณฑ์อีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการโน้มน้าวใจคนได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีโชคฟลุกๆอันนี้น่าสนใจครับดาวพระศุกร์โคจรเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนนะครับเจ้าเรือนภพปัตตนิแล้วก็เจ้าเรือนภพวินาศนะครับโคจรอยู่ในภพสหชาอยู่คู่กับดาวอังคารดาวประจำตัวของเราเองนะฮะ นั่นเป็นบทสรุปข้อนึงนะครับมันหมายถึงเรื่องของมีโชคฟลุกๆนะครับ1จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง2โชคอาจจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินหรือว่ามีคนเรียกว่าเอาของอะไรบางอย่างมาให้เรานะหรือมีโชคมีลาภจากการที่เราเจรจาต่อรองอะไรพวกนี้นะครับหรือว่ามันเป็นอะไรที่ปกติไม่มีคนช่วยกับมีคนช่วยเฉยเลยนะฮะแล้วก็มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของโชคจากการทำงานด้วยนะครับฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ไอ้ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอนะครับเดี๋ยวจะมีวิธีที่จะจัดการแล้วก็มีทางแก้ทางออกได้เสมอแต่เครียดมากบอกกันนะครับจะไม่บอกว่าคุณจะสบายคุณจะเครียดมากนะครับแต่มีทางแก้ทางออกตัวช่วยหรือดาวตัวช่วยหรือว่าคนที่จะมาช่วยนะครับหรือว่าทางออกของปัญหาเนี่ยมันจะมาตอนหลังจากปัญหาพอสมควรแล้วหรือว่าแก้ปัญหาไปในสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแล้วมันจะเจอทางแก้ทางออกเสมอด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตีบตันไม่ครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องความรักนะฮะ คนที่โสดนะครับระยะนี้ยังไว้วางใจไม่ได้นะต้องระมัดระวังครับมันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนโสดนะฮะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาเนี่ยอันตรายนะครับอย่าไปยุ่งอย่าไปข้องเกี่ยวอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมาหลอกล่ออะไรบางอย่างกับเรานะฮะแล้วก็ส่วนใครที่แบบ มีคนคุยอยู่ด้วยแล้วนะครับในช่วงนี้มันจะมีการสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันได้มันก็มีโอกาสที่จะคุยกันหรือก็สนิทกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของท่านที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้หรือว่ามีครอบครัวนะครับในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือครัวเรือนค่อนข้างสูงขึ้นมากๆเลยนะฮะแล้วก็คนที่มีคู่อยู่นะครับดาวคู่ครองคือดาวพระศุกร์นะครับตอนนี้โคจรอยู่คู่กับดาวประจำตัวของเราแต่เพื่อนอยู่บ้านของดาวพระเสาร์เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นกัดก่อนทำให้เกิดปัญหาปะทะคารมกันได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะผมยังมองว่าดาวพระเสาร์มันเลยทำให้แบบปัญหาเก่าๆมันครุกรุ่นกลับมาระวังการขุดของเก่ามาทะเลาะกันนะครับถ้าคุณเคยทะเลาะเรื่องอะไรกันมาก่อนนะฮะแล้วก็เป็นปมเป็นประเด็นอะไรกันมาเนี่ยระวังนะไม่เขาก็ขุดขึ้นมาเราก็เผลอขุดขึ้นมาแล้วก็ทะเลาะกันนะครับฉะนั้นพยายามพูดเรื่องใหม่ๆพูดการแก้ปัญหาในอนาคตนะครับอย่าไปพูดปัญหาเดิมๆเดี๋ยวมันจะบานปลายเลยนะครับต้องบอกไว้นี่ก่อนนะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดก็จะช่วยเหลือแล้วก็ดูแลกันได้เป็นอย่างดีเนาะเหมือนกับประเภทแบบหนังไทยนะฮะที่แบบทะเลาะกันแรกๆสุดท้ายก็โอเคก็ happy กันดีนะครับประมาณนี้แหละเนาะโอเคนะฮะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับใครที่ปวดหัวตัวร้อนไม่ค่อยสบายนะครับระวังเรื่องของโรคประจำตัวจะกลับมานะครับหรือก็เรียกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวตัวรุมๆนะครับใครที่ฉีดวัคซีนมาเจอเอฟเฟกต์ในช่วงนี้ได้พอสมควรนะฮะแล้วก็ท่านที่เรียกว่า มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดหรือความดันเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับช่วงนี้น้ำหนักตัวจะเพิ่มขึ้นด้วยนะแล้วก็ประการต่อมาครับท่านที่เรียกว่า อยู่ในวัยสวครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือโรคประจำตัวนะครับอย่างเงี้ยจะกลับมานะครับต้องระวังแล้วก็เรื่องต่อมาครับคือเรื่องของการปวดหัวนะครับปวดหัวแล้วก็ไม่ค่อยสบายตัวเรียกว่าเหมือนกับไมเกรนขึ้นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังดูแลร่างกายให้มากๆด้วยนะครับท่านที่อยู่ต่างประเทศนะฮะในระยะนี้ครับดวงเด่น1มีการเดินทางระยะสั้นบ่อยขึ้น2นะครับต้องออกหน้าหรือว่าออกตัวแทนอะไรสักอย่างกับใครนะครับข้อ3นะครับมีดวงถูกใช้ไว้วานให้ไปทำอะไร เพิ่มเติมนะครับเรียกว่างานจะยุ่งเยอะขึ้นแต่ว่าเงินยังพอที่จะหมุนเงินได้อยู่ปัญหาที่คาราคาซังอยู่มันยังไม่จบนะครับแต่ว่าจะมีทางแก้ทางออกหรือว่ามีหนทางนะครับที่รู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างแล้วนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาช่วยก็ได้นะครับหรือว่าคนที่อยู่ต่างประเทศช่วงนี้งานเยอะขึ้นหนาขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มจะมีช่องทางหรือแสงสว่างในการแก้ปัญหาเนาะแล้วก็แต่ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครัวเรือนค่อนข้างเยอะนะครับต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยแหละแล้วก็ประการต่อมานะครับท่านที่ เรียกว่าเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับมีเลข63นะครับ57ครับแล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกนะครับคือเลข0ครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีน้ำเงินนะฮะมีสีดำนะครับมีสีชมพูนะฮะแล้วก็มีสีเหลืองสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีเขียววันที่ดีครับมีวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ครับวันที่ติดขัดคือวันพฤหัสนี่นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของ ท่านที่ จะบอกว่าทำบุญนะครับมีโอกาสทำบุญบ้างเนาะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับคนชราทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล บริจาคเลือดโรงทาน สัตว์นะครับทำบุญกับสัตว์แล้วก็สุดท้ายทำบุญเกี่ยวกับเด็กนะฮะโอเคเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเรียนใครที่ยังเรียนอยู่บ้างเนาะช่วงนี้ครับไม่ว่าจะเรียนเป็นคอร์สสั้นอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้เรียกว่ายังพอจะมีสมาธิคุณจะได้วิชาใหม่ๆคุณจะเรียนรู้แล้วก็มีทางลัดนะครับในการที่จะเรียนรู้หรือว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือช่วยติวนะฮะหรือว่าอะไรก็ตามเรียกว่ามีความหวังเรื่องของการเรียนแล้วก็มีความสำเร็จเรื่องการเรียนดีเป็นพิเศษนะครับแต่ช่วงนี้เรียกว่าสมาธิไม่ค่อยมีนะฉะนั้นพยายามควบคุมสมาธิ control สมาธิดีๆนะครับแล้วก็คุณจะหงุดหงิดกับครูบาอาจารย์บางท่านบางวิชาด้วยนะครับอย่าไป ต่อว่าท่านแล้วกันเนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ ท่านที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในช่วงนี้เขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่า เรียกว่าทำอะไรให้เราหงุดหงิดใจไม่ค่อยสบายกายใจบ้างครับบางทีอาจจะไม่ค่อยรับผิดชอบในงานในหน้าที่อะไรอยู่บ้างเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุยดีๆนะครับคุยด้วยกุศโลบายอย่าคุยด้วยอารมณ์นะครับนี่คือสิ่งที่จะทำให้เขาดีขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ระยะนี้นะครับใครที่ตั้งใจจะทำเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะต้องบอกก่อนว่ามันมีอุปสรรคใหญ่ๆเข้ามานะครับมันอาจจะยังไม่สำเร็จในช่วงนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันจะสำเร็จในช่วงถัดเวลาถัดไปนะครับระยะนี้นะครับประคองความรู้สึกประคองอารมณ์ตัวเองให้มากๆหน่อยระวังเรื่องอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็เราจะได้ข่าวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวเป็นโควิดด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวคุณจะ control สถานการณ์ได้เพียงแต่ช่วงนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสหน่อยใช้เงินพอดีพอดีแล้วก็หางานพิเศษหรือหาเงินพิเศษได้ก็หาแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือมีทางแก้ทางออกในนาทีสุดท้ายจะมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยคุณเสมอนะครับหรือว่าเป็นดวงที่มีเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนมีความสุขมากครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ